สวัสดีครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับวันนี้นายแทนจะทำเมนูที่คุณแม่อยากกินนะครับเมนูนั้นก็คือปลาอินทรีแดดเดียวทอดครับปลาอินทรีแดดเดียวทอดทำไม่ยากเพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับกับวิธีการทำปลาอินทรีแดดเดียวทอดครับไปทำด้วยกันดีกว่า ส่วนประกอบของน้ำหมักปลาอินทรีก็จะมีน้ำปลาหนึ่งแก้วนะครับใช้น้ำปลาดีๆหน่อยนะน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะและก็น้ำสะอาดต้มสุกนะครับใช้น้ำที่ชงกาแฟก็ได้นะเราจะใช้น้ำต้มสุกมากกว่าน้ำปลานะครับทีนี้ก็ลงน้ำตาลน้ำปลาดีๆนะครับ น้ำสะอาดต้มสุกนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เอาละน้ำตาลละลายแล้วครับทีนี้ก็ชิมรสชาติสักนิดนึงนะครับว่าจะเป็นจังใด อืมความเค็มขนาดนี้พอดีครับไม่ต้องให้เค็มจัดนะครับถ้ามันเค็มมากไปก็เติมน้ำต้มสุกเพิ่มนะครับสำหรับผมผมชอบรสชาตินี้นะนี่เอาละ เมื่อปลาอินทรีของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยล้างผึ่งให้สะเด็ดน้ำด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลงน้ำปลาที่เราผสมได้เลยครับนี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ น้ำปลานี่ปรุงอย่าให้เค็มเกินนะครับพอดี <laughs> เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะจ๊ะอ่า แล้วก็ปิดฝาหมักเนื้อปลาไว้หนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวค่อยเอาไปตากกันครับ อ่าครบเวลาแล้วครับนี่คุณ อืม นี่ครับชิ้นสวยมากดูสิครับ ผมจะหมักแค่หนึ่งชั่วโมงพอนะโอเคทีนี้ไปตากกันครับ ผมจะตากแดดประมาณสองชั่วโมงนะครับ เอาละปลาอินทรีของเราได้ที่แล้วครับทีนี้ก็ทำการลงทอดได้เลยครับการทอดที่ใช้ไฟกลางนะครับ สวยมากคุณได้แล้วได้แล้วไปตักขึ้นกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับเมนูโปรดของแม่นะครับปลาอินทรีแดดเดียวทอดทอดแล้วกลิ่นหอมมากจริงๆไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ
อ้าวหนูเอ้ย
ครับ
มากินข้าวกับแม่แล้ว มาเจอกันอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> มากินข้าวกินน้ำจีนเนี่ย
วันนี้แม่กินขนมจีน
<laughs> วันนี้แม่กินน้ำจีนไม่ได้กินข้าว
อยากกินเส้นอยากกินเส้นนะครับวันนี้อยากกินเส้นนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ก็คือเพิ่งเลิกเรียนมาพอดีเลย
ครับ
และเมนูของเราคืออะไร
ปลาอินทรีทอดครับ
มันต้องอย่างนั้นบ้านเราปกติมีปลาอินทรีปะ
ก็ไม่มีครับ
<laughs> บ้านเราไม่ค่อยมีนะแม่เนาะ วันนั้นที่สั่งของแพรรี่มาไง
นั่นแหละดี
แล้ววันนี้เราชิมฝีมือหนูหน่อยนะ อ่าดูซิดูซิคือแม่ลองชิ้นใหญ่หน่อย
ได้ได้ได้
ค่อยๆนะลองชิมให้หนูหน่อยซิว่าเค็มไปไหม <laughs> เอาละมากินข้าวด้วยกันครับ ส่วนนี้เคยกินปะ
ครับ
อยากลองไหม
ปลาครับ
อ่า
อืมปลา
ครับ
ปลาอินทรีเนื้อนุ่มมากเลยครับ
เค็มอ่ะเค็มมากไปปะ
ก็ไม่มากครับ
อืมเค็ม
พอดีครับ
เค็มพอเหมาะเนี่ย
ฮะผมหมักแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วไปตากนะฮะ อือหือหอมไหม
หอมหวาน
หอมหอมอร่อย
อืม รู้หรือเปล่านี่ลูกอะไร
ไม่รู้ครับ
ดูไว้เนี่ยลูกเนี่ย
ครับ
ลูกชะเอมนำมาต้มจิ้มน้ำพริกอ่ากำลังออกเลยคุณอื้อหือใครอยู่ไกลบ้านเนี่ยอดกินนะ อื้อหือน้ำพริกอร่อย <laughs> ส่วนปลาผ่านไหมจ๊ะ
อร่อย
อืมก็เสียดายแถวบ้านเราไม่ค่อยมีปลาอินทรีมาขายเนาะอันนี้มันต้องอยู่ติดทะเลไงปลาทะเลสดนะ
มัน มันมันแพงมันแพงเขาก็ไม่เอามาขายแล้ว
อืมดีนะที่แม่ชอบกินของแพรรี่ที่สั่งมา ถ้าเกิดคุณเจอปลาอินทรีสดๆนะทำแบบนี้เลยนะฮะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยตากแดดถ้าเกิดกินไม่หมดแช่ตู้เย็นจะกินเมื่อไหร่ก็มาทอดนะครับ อร่อยไม่เค็มจัดนะฮะผ่านไหม
ผ่านครับ
อืมปลาอินทรีเนื้อมันจะเยอะแม่จ๋า
อืมเนื้อเหมือนกับปลาสบะนะ
ครับ
ปลาสบะกับเนื้อแข็งอย่างนี้แหละ
อ้าวจะได้ใช้ปลาสวายก็ได้เนาะ
อืม ได้
ปลาบึกก็ได้ อือหือคน พอดีมีเพื่อนที่รู้จักนะครับเขาอยู่ใต้ก็เลยฝากเงินเขาไปซื้อและส่งมาให้หน่อย <laughs> โอ้โหค่าขนส่งได้บานเลยนะ แต่บ้านเรามันไม่มีอะเนาะ
นี่ก็ปลาน้ำจืด
ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาก็สั่งของออนไลน์ได้เนาะ
จำได้
อืมทีนี้แม่อยากกินอะไรแม่บอกหนูนะ
อืม
เดี๋ยวหนูสั่งมา <laughs> เอากุ้งมังกรไหม เออ อื้อหือ อร่อย
เนื้อนุ่มมากเลยครับตา
อืมเอาอีกป่ะ
เอาครับ
อืม อร่อยอร่อยใช้ได้
ชอบครับ
จริงๆสำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะอย่าอิจฉากันนะ
อืม
ลูกชะเอมแบบนี้ครับนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งแถวบ้านผมนะ อือหือหอม อร่อยใช่ละ อร่อยจริงๆคุณ อื้อหือสำหรับคนที่อยู่ไกลทะเลแต่ว่ามีปลาน้ำจืดอย่างเช่นปลาสวายเนาะ
ได้
ปลาเทโพ หั่นเป็นแว่นๆน่ะถ้าทำแบบเดียวกันเนี่ยรับรองรสชาติเหมือนกันเลยครับจริงๆเค็มมากปะ
ไม่เคยครับ
อืมนุ่มมะ
นุ่มครับ
นั่นแหละ
แบบอร่อยมากๆด้วย
อืม อืม เห็นแม่กินนะก็ชื่นใจ <laughs> อยากให้แม่กินข้าวเยอะ
เอาน้ำน้ำหนักชักเริ่มขึ้นแล้วนะ
ๆเออดีจังเลย งั้นถ้าแม่กินได้อย่างนี้เดี๋ยวผมสั่งมาอีกนะ
อืม
<laughs> ดีเลยครับส่วนวุฒิชัยกินได้อยู่แล้วนี่
ใช่ครับกินได้อยู่แล้ว
ใช่ไหม ถ้าเกิดใครมีปลาอินทรีหรือว่าปลาน้ำจืดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสวายปลาบึก
ครับ ครับ
แล้วก็ปลาเทโพ ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
โอ้โหเหงื่อแตกเต็มหน้าอีกแล้ว
ร้อนครับช่วงนี้
<laughs> อากาศร้อนๆเนี่ยแต่ก็คือเริ่มหนาวแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
ยังไงล่ะหนูเอ้ยอิ่มไม่ยังอะลูก
ครับ อืม
เดี๋ยวแม่กินหน่อย
<laughs> อืม
<laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูกนะ
อืม
เดี๋ยวแม่ก็มานั่งกินข้าวแล้วลูกก็มานั่งดูนะ
คุณแม่แพ้อากาศอะน้ำตาไหลอะ ฮะ อืมปลาอินทรีผ่านไหม
<laughs> ผ่านผ่าน
<laughs>
อร่อยดีนะ
เออชื่นใจจังเลยแม่กินได้เนี่ยไม่เสียดายตังค์ที่สั่งมาแล้วนะ <laughs> ถ้าเกิดสั่งมาแล้วกินไม่ได้เนี่ยโอ้โห